สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่หอปู่ชีปะขาวเลขที่ เก้าเก้าแปด นะครับ วันนี้มี เลี้ยงพระเช้ากัน นิมนต์มาทั้งหมด ห้า รูปนะครับ นิมนต์ทั้งหมดมา ห้า รูป ณ บ้านเลขที่ ศูนย์หมู่สิบ ตำบลหนองนาคำ บ้านดอนผู้ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็เชิญนะครับ สายบุญท่านใดที่อยู่ใกล้เชิญนะครับ มาร่วมบุญได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ไปรับพระกำลังเตรียมการกันให้เรียบร้อยซะก่อน อีกอย่างช่วงเช้านี้พระติด ติด ธุระบางประการซึ่งจะมา สายอีกสักหน่อยหนึ่ง ก็เดี๋ยว ช่วงนี้เราก็ดูบรรยากาศ รอบๆหอกันไปพลางๆก่อนนะครับ สำหรับสายบุญที่ร่วมบุญมา ที่อยู่ทางบ้าน ก็ขออนุโมทนาสาธุ กับการสะสมบุญสะสมบุญในครั้งนี้ ก็ขอให้ ทุกๆท่าน มีโชคมีลาภเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภละปฏิภาณและศาสนสมบัติทุกท่านทุกประการเทอญ ช่วงนี้แอดขออนุญาต ปิดเสียงชั่วคราวก่อนนะครับ ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ ขอปิดเสียงชั่วคราวนะครับ ขออนุญาต เมื่อถึงเวลาอันควรแล้วเดี๋ยวแอดจะเปิดเสียงให้นะครับ ครับช่วงเช้านี้จะมีถวายเลี้ยงพระเสร็จแล้วจะมีพิธีกลองยาวนะครับ ดนตรีกลองยาวก็ได้เตรียมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วมีพิธีการบายสี เสริมบารมีนะครับ ให้กับสายบุญทุกท่าน พร้อมทั้ง พร้อมทั้งองค์ปู่จะออกมา รำ ร่วม ร่วมด้วยนะครับองค์ปู่ตาก็ เราอย่าลืมติดตามชม บารมีขององค์ปู่ นะครับสำหรับวันนี้ ต้องรอกันอีกนานเอาเป็นว่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง แอดขอ หยุดการแพร่ภาพไปสักชั่วครั้งชั่วคราวก่อน เดี๋ยว คงจะใช้เวลาอีกพอสมควรให้ทางบ้านไป ทำภารกิจช่วงเช้าได้ สักประมาณสามสิบนาทีนะครับ แล้วแอดจะแพร่ภาพมาใหม่ช่วงนี้ขอหยุดเสียง ชั่วคราวก่อนนะครับ